หลานเฮยหลานขใจลุกเจ้าวักน้ำสวยนาอย่านอนขใจลุกเตอะฟังกำอีปูสอนอีปูมวยมอนไผจะสอนหลานได้ เนี่ยเวียกเนี่ยสวนให้นาเหนือใต้บกถางตัวไปมันเนี่ย มีตี้ทำกินพรวนดินอย่าละจะปะผลขึ้นไปลุนปลูกฝังกล้วยไม้ใหญ่โตบ่สูญเอาไว้เป็นทุนห้ำเฮียนไปหน้า พ่อแม่เปิ้นสอนก็อย่างงอนหนีหน้าขึ้นเสียงวาตาตาฮบ คนที่เป็นโจรขโมยอย่าคบก้อยลบหลีกฮือเลียวเว ของเปิ้นวางไว้อย่าได้ยิบฉวยเจ้าของเปิ้นตัวยหลานจักเสียหน้า มาว่าลูกไผคนใดหลานข้าคือมีกิริยานอบน้อมหู้จักถ่อมตนยอมคนแวดล้อมจั่งจ่าออดอ้อนลำพัน เอ้ยพ่อแม่ก็แก่นักล้ำคือทำบุญตัวกันขอคือได้เชื่อฟังพ่อแม่เป็นเจ้าพ่อแม่เปิ่นเจ้านะลูกหลานเน้อ <laughs> ต่อจากนี้ไปก็จะให้ท่านได้รับฟัง เรื่องการทำบุญนะมันมีหลายรูปแบบ บางคนก็ทำบุญกันแล้ว ได้ป่นห้องว่าบุญได้บุญปารมี บางพ่องทำบุญกันแล้วก็ได้บุญวาสนา บางคนก็ได้บุญกุศลฉะนั้นบุญมันมีหลายแบบหลายอย่างที่ท่านจะได้เลือกทำกัน ผาธนา เอาก็แล้วกันนะครับ จะชี้แจงกันเรื่องทำบุญหลายรูปแบบเพื่อพี่น้องได้รับฟังกันเพื่อเป็นความรู้คติสอนใจไว้สอนลูกสอนหลานกันต่อไปครับ การทำบุญมีหลายรูปแบบที่ท่านจะได้เลือกทำกันได้สะดวกใจครับ พระพุทธองค์เปิ่นทรงตรัสไว้โลกจะอยู่ได้อย่างไร้ปัญหา ก็เพราะคนนี้มีความเมตตาฮักกรุณาต่อกันทุกผู้ คนที่เข้มแข็งมีแหงต่อสู้คือความเอ็นดูเปื้อนป้อง บ่เอาเปรียบกันฮักฉันพี่น้องช่วยเหลือปกป้องดูแล คนมีความฮู้อยู่สูงเหนือแปก็บัลลังแกคนที่ต่ำต้อย คนเป็นเจ้านายก็คือหันใจผู้น้อยเลี้ยงดูพ่อกอยเขานั่น คนฐานะดีมีตึกหลายจ้านก็ช่วยคนยากกั้นคือมีงาน เป็นนายทุนเก้าจ้างเขาเนี่ยการตามความชำนาญไผ่มันเตอเจ้า คนรวยก็ได้งานคนผ่านก็ได้เข้าได้เงินบรรเทายากไร้ น้ำย่อมเปิ่งเหือเสือเปิ่งป่าไม้ไผ่ช่วยกันได้ก็ช่วยไป ป่าจอมป่าฟักจักลำถูกใจต้องเปิ่งจักไข่ซอยใส่ยำซา คือมันทำบุญต่อทุนไปหน้าด้วยจิตศรัทธาแน่ชัด การจะทำบุญใจแต่จะไปวัดละจัดดาขันเข้าไปตาน แหล่งทำบุญนี้มีหลายสถานอย่างในโรงพยาบาลท่านก็ทำได้ มอบเงินซื้อยารักษาคนไข้บริจาคไปสมทบ ตู้เตียงเครื่องมือหมอมีบ่ครบหางบเพิ่มฮือก็ดีนา อวัยวะเลือดและดวงตาตานกับสภากาชาดเนอเจ้า หรือว่าจะไปไหว้สาคนเฒ่าได้บุญกับเฮาจัดนัก คนแก่ตุกผ่านลูกหลานบ่ฮักที่พักอยู่บ้านคนชรา ซื้อผลไม้กับข้าวกับป่าไปเลี้ยงเปิ้นนาก็เข้าท่าบ่น้อย ละอ่อนตุกจนเลลนต่ำต้อยอยู่ตามปูดอยแมกไม้ยังขาดโรงเรียนแบบเฮียนเครื่องใจหากไผ่ช่วยได้ก็เจิญมา ช่วยคนยากไร้ฮือได้ศึกษาเหมือนฮือปัญญาคุณค่านักเนื้อเจ้า หรือว่าจะไปเลี้ยงน้ำป้อนข้าวละอ่อนบ้านเฮากำพร้าที่พ่อแม่ตายขาดยายขาดหน้าขาดลุงขาดป้าเลี้ยงดูอยู่บ้านสงเคราะห์เฉพาะน้องหนูรอท่านอุ้มชูทำบุญหนุนเกื้อ ขอทรัพย์สิ่งของเงินทองผ้าเสื้อไปช่วยจุนเจือน้องไทย ส่วนคนบ่มีจะกินจะใจก็ทำบุญได้กู้คน ตาบอดสวกไม่เต้าเตี้ยวกลางถนนอาจจะถูกลดจนควรหล่นไปห้าม คือการช่วยเหลือเปียแขนเดินข้ามก็ได้กุศลงามยิ่งนัก หันคนเป็นลมก้นล้มตึกตักควักยาหอมฮือก็ยังดีหันแก้วแตกเพอ ไปเจอแล้วบ่ดีกลัวว่าจะมีคนไปย่ำเข้า ไอ้ก้มเก็บขว้างเห็ดไก่ๆก็ได้บุญเนอเจ้าสบายใจเฮาหันชัด ดีกว่าบางคนที่ชอบไปวัดแต่ปัดไปอู้นินทา เล่าควันคนนี้บ่ดีนักหนาเล่าคนนั่นกาว่าให้บ่น้อย อวดพ่องก็ไปอวดแหวนพ่องก็ไปอวดสร้อยพ่องก็ไปเยงกอยพ่อพระ พ่อเปิ้นยกมือจี้จี้ตะตะหวังปะเปิ้นใบหวยตวย แค่ได้หวยตวย ก่อนจะออกวัดต้องขอเลขหวยหวังจะเอารวยงวดนี้งวดหน้าตู้เจ้าก็จะลู่ฮื้อหวยแหมหม้อ บางคนนั่นหนอพ่อเหมือนผีบ้าเอวไปปูจาเหียกู้วัด หวังจะถูกหวยหวังรวยตังลัดซื้อตัดก็ได้รางวัล ลาบสกการะสปะของฉันซื้อไปกำนันถวายตู้เจ้า วัดไหนถ้ามีพระตู้เจ้าบอกเลขเข้าคนก็ไปเมากันนัก ใกล้วันออกหวยคนตวยคึกคักซึ่งผิดหลักข้อวินัย ศาสนาพุทธบ่มีข้อไหนจะสอนคนไปมัวเมาอย่างอัน เพราะเป็นอบายมุข อันนี้และเต็มขั้นเรื่องการพนันแบบนี้ ข้าวล้านนาม่อนข้าเก่าจี้หากเกิดไปจี้คนใดขออภัยกันไว้ตัวหน้าลดอำลาก่อนและนายเฮย เป็นข้าวการทำบุญมีหลายรูปแบบ แบบใดท่านควรจะไปพิจารณาสอนลูกสอนหลานเอากันแล้วกันนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮักครับ ได้ยินก้า วัดนั่นสืบชะตา วัดที่หั่นก็สืบชะตาหลวง สืบชะตากันในอย่างปะล่ำปะเหลือ ประวัติความเป็นมาของการสืบชะตาในทางพุทธหรือทางพราหมณ์มันสืบต่อเนื่องกันมายาวนาน ฉะนั้นประเพณีสืบชะตาวันนี้จะมาเล่าให้พี่น้องฟังจนจบ เพื่อหายข้องใจเหียกรรมจะได้สอนลูกสอนหลานกันต่อไปจะได้ละครับ ประเพณีสืบชะตามันมีมาแต่เก้าเจ้นปู่หม่อนเท่าเปิ้นเล่าไขจ๋า ได้ติดต่อเนื่องเรื่องสืบชะตาม่อนขอนำมาไขจ๋าเล่าอู มีตำหาใดเก็บไว้ในตู้บ่ไขมาดูมันบ่ฮู้ จักขอแถลงแต่งแปลงกระทู้มาจ๋าบอกคือคนฟัง มันเป็นจารีตฮีตเก่าห้อยหลังประเดี๋ยวนี้ยังทำกันตัวบ้าน เป็นประเพณีบดีล่วงข้ามลัทธิของพราหมณ์เนอเปิ้นตั้งเอาไว้ เป็น สังใดจาเฮานำมาใจยามเมื่อป่วยไข้กายา บ้านเมืองเดือดร้อนย้อนมีปัญหาอุบาทภัยยาโรกาเมื่อยไข้ สืบอายุไขของคนป่วยได้เป็นมงคลใจชีวิต ครั้งพุทธกาลเมินนานอ่านคิดปรากฏอยู่ ใต้ตำนาน มีวันหนึ่งนั้นตามเปิ้นเล่าขานพระเถระยานสารีบุตรเจ้า หันสามเณรติสะหนุ่มเน่าปฏิบัติธรรมอยู่วัด อายุของเณร7 ปีแม่นตัดกำลังหนุ่มน้อยเยาว์วัย พระสารีบุตรมีความสงสัย สังเกตพอไปหันใส่เณรน้อย สีหน้าก็โมนมองของเณรเศร้าส้อยบ่มีผิวพรรณวรรณะ พระสารีบุตรมหาเถระนั่งสมาธิ เข้าฌานดู จึงได้หูรอดสอดเข้าสองหูสงสารเอ็นดูเมื่อหูเป่งป่อย ชีวิตของเณรจีเถนหนุ่มน้อยอยู่แถม7 วันเท่านั้น เณรจะต้องตายวำวายแน่สั้นเมื่อหูดังอั้นจึงไป บอกคือเณรน้อยเจ้าก้อยทำใจเณรจักอยู่ไป7 วันเท่าอัน จักมรณาเวลาด่วนสั้นตามกำหนดวันเณรน้อย เณรหูข่าวดีเอ้ยมีน้ำตาย้อยจริงจากล่าวถ้อยอำลา พระสารีบุตรเตียวตางไปหาปิดตามารดาพ่อแม่แห่งเจ้า แล้วก็เตียวเตียวเตียวตางไปในใจก็โศกเศร้าลัดป่าลำเนาไก่ล้ำเณรเจ้าก็ไปหันสละหนองน้ำกำลังขาดแห้งเขินทราย มัจฉาใหญ่น้อยคอยหนีความตายกระวนกระวายตามทรายน้ำตื้น เณรก็ลำพึงถึงตัวเก่าขึ้นเฮาก็อยู่แถม7 คืนเท่านั้น เหมือนกับหมูป่าที่มาขาดน้ำจักตายขาดความวำวาย ขอช่วยชีวิตหมู่ป่าตั้งหลายออกจากหาดทรายปล่อยน้ำแม่กว้าง เพื่อเขาได้มีชีวิตสืบสร้างอยู่ไปเมินนานเตี่ยงเต้า เณรก็เดินทางถึงบ้านแล้วเล่าจึงเล่าเรื่องฮือแม่ฟัง เรื่องของนอเนนนี้ มีต่อบทหลังจะตายจะยังก้อยฟังบทหน้า บทนี้หมอกกำปอม่อนค่าขอโป่งวางก่อนเลยนายเฮย เป็นประเพณีสืบต่อกันมาประเพณีสืบชะตายังบ่จบครับก็เดี๋ยวก็ฟังตอน2กันต่อไปนะครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮักครับ การสืบชะตาของคนมนุษย์เฮาตามวัดวาอารามครูบาอาจารย์เจ้า สืบชะตากันทุกปีทุกปี แต่ท่านบางท่านก็บ่ฮู้ที่มาของการสืบชะตา ว่าประวัติเดิมมามันเป็นอย่างไร ตอนที่หนึ่งก็ได้เล่าไปให้ท่านได้รับฟังแล้ว นะครับประเด็นนี้เราจะเล่าตอนที่สอง ให้พี่น้องได้รับฟัง จะตายจะยังก็ฟังบทหน้า แสนโศกาน้ำตาหลั่งย้อยสงสารเณรน้อยอยู่รอความตาย พ่อแม่พี่น้องญาติโยมตั้งหลายใจ พอจะวายเสียดายเณรน้อย ปิดตามารดาก็มาหมองเศร้าซ้อยป้ากันรอคอยไขว่คบ เวลามาถึงเติงตันจวบปบวันท่วนเจ็ดหันพอดี สามเณรน้อยป้อยมีราศีสง่างามดีสีใสดังแก้ว กับมีผิวพรรณวรรณะผ่องแผ้ว บ่เป็นอสังเลยเณรน้อย มีความสบายหายดีเรียบร้อยเหตุการณ์ที่ได้ผ่านมา สามเณรน้อยก้อยปิกไปหายังพระเถราสารีบุตรเจ้า นมัสการข่าวสารเก้าเง่าเล่าเรื่องฮือฟังที่สั้น เมื่อวันเดินทางไปหาแม่นั่นหันสละน้ำแห้งเขินทราย ฝูงป่าใหญ่น้อยป้ายหนีความตายละวุ่นละวายตามสายน้ำตื้น เณรก็จับเอาป่าใส่บาตรยกขึ้นไปปล่อยในวังแม่น้ำ พระสารีบุตรได้ฟังดังนั้นก็จะบอกฮือเณรฟัง เอาละที่เณรทำนั้นเป็นกุศลกรรมฮือเป็นพลังพ้นความตายได้ อันการเจ็บเป็นหนาวเย็นเมื่อยไข้ของเณรก็หายไปเป่งวะ อุบาทโลกาและหายนะเสื่อมเสียหายเสี่ยงหมดไป ยังมีชีวิต จื้อจิตจื่นแจ่มใสยืนยาวต่อไปเคาะภัยหมดเกลี้ยง พ่อแม่ทุกคนก็หายหมองหม่นเมี่ยงเลยสืบธรรมเนียมกันไว้ เป็นประเพณีมีมาแต่ไทยยามเมื่อป่วยไข้มีมาป้ากันถือไว้ปล่อยปูปล่อยปลา สืบชะตามาแต่เดิมเก้าเงา ฉะนั้นการสืบชะตามีหลายแบบเบ้าในเมื่อคนเฮามีตุก ติดต่อกันมาเป็นยุคเป็นยุคเมื่อมีเหตุได้ภัยยา สืบฮือคนนั้นบ่มีปัญหาได้ทุกเวลาไผ่บ่ห่วงห้าม ขวบปีบีมาก็สืบชะตาบ้านเมื่อมีสงกรานต์เท่านั้นเนี่ยเป็นประเพณีปีไหนหนึ่งครั้ง บ่คือหมู่บ้านมีภัย ชะตาเมืองนั้นสร้างเมืองปีไหนครบรอบเมื่อใดก็ทำไปเมื่ออัน ฉะนั้นการทำพิธีมันมีขอบขั้นตามกำหนดวันบอกไว้ เมื่อความจำเป็นต้องเอามาใจยามเมื่อป่วยไข้ขึ้นมา ทำบุญวันเกิดเทิดเกียรติยศถาขึ้นบ้านใหม่กาสืบชะตาได้ หรือ7 วันหนาว20 วันเป็นไข้ก็จักหายไปลึกลับ หมู่ประชาชนทุกคนยอมรับมันช่วยเหลือได้ภัยยา อันนี้บ่ใจแก่นแท้ของพุทธศาสนาแต่ผลนำมาน่าเชื่อถือได้ ปล่อยนกปล่อยหนูปูปลาลงใต้แม่น้ำลำคลองหนองลึก สืบชะตาเฮาควรมานึกถึงสิ่งเกิดขึ้นกับเฮา ขอบรรเทาเศร้ายั้งเต้าอี้เต้านี้สู้กันฟังก่อนเลยนายเฮย ท่านผู้ฟังคงจะได้ประโยชน์ ในหูเรื่องการประเพณีสืบชะตา หรือที่มาของการสืบชะตาประวัติความเป็นมาอย่างใดนั้นหวังว่าท่านคงเข้าใจ แล้วอธิบายให้ลูกหลานได้ฮับ หูฮับฟังกันต่อไปกันแล้วกันนะครับ บุญกุศลสิ่งใดที่ได้สร้างร่วมกันมาขอให้เผยแพร่กันต่อไป คนมีความหูบ่ส่องแจ้งไปไก่ลิบลี่เหมือนไฟน้ำมันมันบ่ขึ้น ดังฝนห้าหลวงตกลงห้วยตื้นบ่ไหลลงลินหอดตั้งชันใดก็ชันนั้นครับสืบต่อกันไปครับ พี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮักครับ ต่อไปนี้จะกล่าวถึงเรื่อง วันเสียประจำเดือน เดือนอะหยังมันเสียอะหยัง จะเล่าให้พี่น้องฟัง เอาไว้เป็นบรรทัดฐาน ปฏิบัติสืบต่อกันไปกันแล้วกันนะครับ จะขอกราบเรียนวงเวียนพี่น้องผู้ที่เกี่ยวข้องโมฆะอาจารย์ ถือมาแต่เก้าเง่าโบราณกาลเมื่อศาสนาพราหมณ์ก่อสารแต่งตั้ง บางคนก็กึดยึดมั่นถือมั่นเป็นกิจประจำวันบ่ละ พ่องก็ถือเอาพุทธธรรมะมาเป็นที่จังตึงวัน อันพราหมณ์กับพุทธมันเป็นของกู้กันอยู่มาตึงวันมันแยกกันตึงบ่ได้ พิจารณาเอาเน้อเจ้าที่ไหวม่อนขอบรรยายตามนี้ วันเสียประจำเดือนขอเตือนก้าวจี้ฮือหูที่แจ้งจุอัน เกียงห้าเก้าเสียติดกับจันบดีกระทำมันจั่งโศกเศร้า ยี่60บ่ผิดแบบเบ้าเสียวันอังคารเต้านั้น3 7 11เก็บมาบอกซ้ำในต่ำหาหั่นโบราณ เสียเสากับพัดฮื้อปัดทำการขึ้นเฮือนแต่งงานปอยใหญ่ปอยน้อย จักบอกไข่ปั่นมันจ้างเศร้าซ้อยอย่าละหิดหอยย่ำยุด 4 8 12 เสียสุกปุตบดีแป่งบ้านแป่งเฮือน เป็กตุบวชพระพละกุศลเป็นงานมงคลวันเสียฮือได้ ตำหาเปิ้นสอนมันฮ้อนมันไหมอย่าได้ทำไปเนอะพี่น้อง เดือนใดก็ดีจี้ฮือเปื้อนป้องเปื้อจักถูกต้องตามแปน3 4 5 6ยกมาบอกแถมเดือนออกเดือนแหมจำไว้เนอะเจ้า หนึ่งค่ำนั่นนาบัดท่าโศกเศร้ามันเป็นวันเราเลิศล้ำมันเป็นวันดีสีใสสว่างจ้างแก้วขึ้นสู่โหงธรรม วันสองค่ำนั้นขอท่านจดจำอย่าออกเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ เป็นวันบดีหลีกหนีฮือได้เป็นวันฟังธรรมป่าจ้า สามค่ำวันดีมีใจจังสง่าวันล้างมือท่าคอยเอา วันสี่ค่ำนี้บอกปี้น้องเขาอย่าไปเลือกเอาบดีเสียงท่าน วันนอนป่ายตีนตากแดดอยู่บ้านเป็นวันบงามเหี่ยวมาน ห้าค่ำบดีวันผีแวดล้อมแห่แหนอ้อมปองเอา หกค่ำนั่นแต่บอกป้อแม่เขาป้อกาสะเปากาขายต่างบ้าน เป็นวันร่ำรวยซื้อหวยบ่ย่านเดินตาเดินต่างเสี่ยงตาเจ็ดค่ำนั่นกาอาวอาปีหน้าวันเคาะอยู่หน้าคอยชม แปดค่ำซ้ำให้เคาะร้ายผสมวันสารวนบ่เมียนบ่เสี่ยง เก้าค่ำนั่นหนาจังมาถูกเสี้ยนหนามของพระรามตั้นไทย10 ค่ำนั่นหนาอาวอาจำไว้จักหาบ่ได้ความดี11 ค่ำนั่นเป็นวันเศรษฐีขี้ไร้เกิดเป็นดีทำอะไรอย่างก็ได้12 ค่ำบดีตุกฮ้อน ตุกขี่ฮ้อนไหมถ้าขืนทำไปด่างพ้อย13 ค่ำดีมีใจบ่น้อยชนะปราบใต้จมปู14 ค่ำนี้มีจังมีสัตว์ทะลูบ่เชื่อลองดูปองร้ายเข็นฆ่า เดือนดับเดือนเป่งวันเมง15ป้อแม่อย่ามาเสี่ยงตา ถูกแม่ผีหลวงอย่าเสี่ยงดวงก้าตามที่ม่อนข้าจำมา เปิดพอดูปั๊บกระดาษหนังสามันเป็นตำหาเดิมมาแต่เงา แต่งเป็นค่าวซอฝากป้อแม่เจ้าฟังกันเบาๆเท่านี้ ว่ากันมาหลายบทบ่ได้ลบหลีกลี่จบเสียเต้าอี้คนฟังวะจะนั่งฟังก่อนเจ้า วันดีวันเสียประจำเดือนนั้นเล่าขอท่านผู้ฟังจงจำเอาไว้จิมแหล่ ครับพี่น้องท่านผู้ฟังที่ฮัก ก็ได้หูหมดตกหมดเสียงทบทวน แล้วสืบลูกสืบหลานกันต่อไปเป็นประเพณีเดิมนะครับ เฮามาฟังค่าวฮ่ำอีปูสอนหลาน เรื่องของคนดีมันดีอย่างใดก็ฟังต่อจากนี้นะครับ เป็นคนดีมีศีลธรรมไว้จะได้เอาใจประดับจิตใจ เป็นคนดีนี้ชีวิตสดใสเป็นผลกำไรสืบไปตั้งหน้า ถ้าเป็นคนดีบารมีแก่กล้ามีคนศรัทธาหน้าครบ เกิดเป็นคนดีมีคนเคารพพบนักปราชญ์ได้ทุกคน เป็นคนดีนั่นมันสร้างกุศลบ่มีกังวลใจตนเลี่ยนเกี้ยง เฮาเป็นคนดีบ่มีหนามเสี้ยนได้กระทำความเพียรไว้นัก ได้เป็นคนดีพี่น้องก็ปองรักไผ่ก็โอบอ้อมอารีเป็นคนดีแล้วต้องมีศักดิ์ศรีศึกษามาดีวิชาเก่งกล้าจะเป็นคนดีต่อนนี้ไปหน้าไผตึงบ่มาคิดคดเป็นคนดีพอการทรยศบ่ผากฏขึ้นกับเฮาเป็นคนดีแต่มีเปื้อนแก้เหงาก้อยจ้วยเหลือเฮายามเมื่อต่ำใต้ ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้มีคนอุ้มชูช่วยกำเป็นคนดีไปน้ำใจเลิศล้ำมีเมตตาด้วยคุณาเป็นคนดีไว้ใจมุทิตาและกรุณามาบังห่อหุ้ม เมื่อเป็นคนดีฮักษาตัวกุ้มบ่มีไผตุมขว้างละต้องเป็นคนดีมีอาชีวะสุจริตด้วยศีลธรรม เป็นคนดีนั่นไร้เวรไร้กรรมอาชีพที่ทำบริสุทธิ์ด้วยเพื่อเป็นคนดีบ่มีแซงซ้วยศัตรูขอตัวผูกมิตรเป็นคนดีตึงบ่มีพิษไผหันก็ต้องเอ็นดูเป็นคนดีนี้บ่มีศัตรูฟ้าก็อุ้มชูดูผลดีได้เป็นคนดีมีแต่คนไหวความสุขสบายเจียนล้ำเป็นคนดีไปใจใสเหมือนน้ำซ้ำสะอาดด้วยกายาเป็นคนดีผีคุ้มเตื่อมตุ้มฮักษามีเทวดาฮักษาพ่อเฝ้า เป็นคนที่ดีมีศักดิ์เป็นเจ้าดุจดังดวงดาวอยู่ฟ้าเป็นคนดีบ่มีต่ำจ้าอยู่หนแหล่งล่าเมืองใดเป็นคนดีนั่นคนอื่นหันใจเรื่องเวรเรื่องภัยอันใดบ่ต้อง เป็นคนดีพี่น้องปกป้องพระก็คุ้มครองเฮาไว้ เป็นคนผู้ดีมีทรัพย์สินใจเงินหลั่งไหลเข้ามาหอม เป็นคนดีไว้โลกได้ถนอมสวรรค์หมายปองจองไว้ล่วงหน้าเป็นคนดีมีศีล8 5สมาธิปัญญาเกิดพร้อมเป็นคนดีมีใจอ่อนน้อมละชั่วแล้วต้องทำดีเป็นคนดีนั้นมันต้องสุขีสมบัติผู้ดีต้องมีครบถ้วนเป็นคนดีหนีไก่ขาดด้วนเรื่องของอบายมุขเป็นคนดีมีแต่ดับทุกข์ชนะขวากเสี้ยนหนามคมเป็นคนดีบ่มีล่มจมคนในสังคมนิยมตัวหน้าเป็นคนดีอยู่ในโลกล่ากิริยาวาจาอ่อนช้อยเป็นคนดีมีความเรียบร้อยบ่ปล่อยเรื่องยุ่งลุงลังเป็นคนดีนั่นมันบ่ตุกขังมีแต่ศีลธรรมประจำใจเจ้า เป็นคนดีบุหรี่เบียร์เหล้าเสพติดมึนเมาบ่คบ เป็นคนดีหนีขุมนรกบ่ตกบ่วงห้องอบาย ขอบรรยายไว้เพียงเต้าอี้เต้านี้สู่กันฟังก่อนเลยนายเฮย หวังว่าค่าวฮ่ำเป็นคนดี จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังบรรนักกันน้อยทีเดียวครับ ฉะนั้นอีปูสอนหลานค่าวฮ่ำกำเมืองนั้น นะครับบ่ใจหาฟังได้ง่ายๆสืบสานกันต่อไปก็จะเกิดความสุขกับท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็ช่วงนี้ก็จากลาเจ้าปีในน้องผู้เป็นตีฮักทั้งหลายไปก่อนนะครับ ขอปันเจาะปอนโจกใจกับปี้กับน้องหมู่บ้านเฮานะครับ นิปานังสุขขังบะเศร้าอปัจจโยหนตุสัพเพสัตตาสัตว์และมนุษย์เป็นเปื้อนทุกผู้ยิ่งใจ เปลี่ยนเอากำเนิดเกิดแก่เจ็บตายเขาคือสบายเหมือนกันตัวหน้า เอาเวลาหนตุอย่าได้เข็นฆ่าจองกรรมจองเวรก็แล้วอภยาประชาหนตุคือปากาศแก้วจากการที่ได้เบียดเบียนอันนี้คาหนตุขอคือทุกท่านอยู่สุขเสถียรม่อนขอกราบเรียนไว้เพียงเต้าอี้ไว้เพียงเต้าอี้ กราบสวัสดีก่อนเลยนายเฮย